จริงๆแล้ว หลักการก็คือหลักการเดียว คือมันมาตัดที่ใจภพมันเกิดที่ใจ ถ้าเราไม่เห็นภพแล้วเราจะไปตัดที่ไหน ในเรื่องกามก็ตาม กามทั้งหลายก็ตาม ความยินดีในกามกามราคะปฏิฆะก็เกิดที่ใจ
ต้องกลับมาปูพื้นฐานนามรูป
กามราคะปฏิฆะ ก็อยู่ที่สังโยชน์ก็อยู่ที่ใจ แต่ว่าเวลามันเกิดที่ใจแล้วมันปรากฏที่กายด้วยคนก็เลยกลัวคือก็เลยตกใจมาก
ด้วยความ
น้ำเสียงกิริยา
กิริยา
การชม้ายตา ทุกอย่าง
เสียงกระซิบ
เสียงกระซิบ
เสียงหัวเราะ
เสียงหัวเราะ
ถ้าหนุ่มคนนั้นหูตึงก็ไม่มีผลเสียงหัวเราะก็ไม่มีผลถ้าหูหนวก กามก็เข้าไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องมุดเข้าไปสู่ที่ใจให้ได้ไงมันก็ต้องอาศัยหูนี่แหละได้ยินเสียงกระซิบอาศัยจมูกก็ได้กลิ่นของผู้หญิงฟีโรโมนของเพศหญิงฟีโรโมนไปใจมันถึงจะสั่น จะได้ไปดักอยู่ทีเดียวมันจะมาสูมอยู่ที่ใจนั่นแหละตัดกามมาตัดที่ใจ ตัดอย่างอื่นไม่ได้ ตัดโดยสมองไม่ได้หรอกมันต้องเห็นนามรูปต้อง รู้สึกตัวนู่น ถึงเห็นอะไรเข้ามาในใจนั่นแหละ
ของอยู่ในระดับสัญชาตญาณทั้งนั้นจะไปใช้ความคิดช่วยมันได้ที่ไหน ความโกรธก็เป็นสัญชาตญาณ ความกำหนัดก็เป็นสัญชาตญาณ
สรุปแล้วกามนะเป็นของอนาคามีนะอนาคามีผลนะ
อืม
ไม่ใช่ของน้อยๆโสดาบันสกิทายังตัดไม่ได้เลยกามมันไวมากเพราะเป็นระดับสัญชาตญาณ มันรักมันรักแล้วเริ่มมีโกรธ
อืม
โกรธคือเริ่มจากปฏิฆะนั่นแหละเมื่อมีของรักเมื่อรู้สึกว่าจะเสียของรักมันก็เลยโกรธสองอย่างนี่ ความใหญ่มันเท่ากันขนาดมันกี่มิลกี่มิลมันเท่ากัน กามราคะกับปฏิฆะเนี่ยของอนาคามีนี่เป็นขนาดเท่ากัน
อ๋อที่มันตัดตัดยากๆมันกลัวจะเสียด้วยใช่ไหม
อ่า
ก็
จังหวะเดียวกัน
นะก็จะ
จะเสียด้วย
มันกลัวจะเสียด้วย
เสียก็จะเสีย
อาวรณ์ อะไร แล้วที่ว่าผู้ชายไม่กล้ามาบวช
อ๋อ
ก็เพราะว่าเวลาวันที่จะตัดสินใจบวชจริงๆอ่ะมันอะไรอาวรณ์อย่างถึงที่สุดเลย
ใช่เขาถามคำถามนี้ผมบอก เฮ้ยมันต้องกล้ามากเลยนะกล้าที่จะตัดตัดใจเลยตัดออกจากใจเลยต้องกล้าหาญมาก
อืม
แสดงว่าต้องอะไรอะไรบางอย่าง
จากนี้เราจะไม่กินอีกแล้วนะ
จริงหรือ
<laughs>
เขาจะไม่
กามกามนี่ต้องตีความหมายให้ให้ถูกต้องกามมันไม่ได้ว่ากามราคะอย่างเดียว กามนี่ก็คือ ความสุขจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พอรวมๆกันแล้วบวกศักดิ์ศรีมานะตัวตนสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงรวมกันเป็นเมถุนเนี่ยสุดยอดของกามแล้ว
อืม
การร่วมเสพสังวาสเนี่ยสุดยอดของกามเลย มันสุมีทั้งอีโก้มีความมีเพศผู้มีอะไรสารพัดเลยเลยตัดยากไง เหนียวหนึบ แล้วปกติทุกอย่างจะต้องผ่านสมองแต่กามไม่ผ่านสมอง
อืม
ผ่านประสาทอัตโนมัติ
เออเออ
แค่ได้กลิ่นฟีโรโมนเหมือนสัตว์มันก็ดึงดังแล้ว
อืม
แล้วมันก็ตัดยากฉะนั้นอนาคามีผลเท่านั้นถึงจะตัดกามได้ ฉะนั้นพระทุกคนก็เดิน โคเขาอ่อนขวิดตายคาที่มาหลายอันนั้น เขาแข็งๆเนี่ยขวิดไส้ทะลักแต่เขาอ่อนนี่ขวิดพระเหลืองกระจุยกระจายหมดเลย
อืม
พระนักเทศดังๆที่ว่าไม่ได้ปฏิบัติไม่ทัน กามยังไม่ได้เป็นอนาคามีนะเสร็จหมด เงินก็เยอะอะไรก็เยอะคนนับหน้าถือตาจนย่ามใจคิดว่าทำอะไรก็ได้นั่นแหละ เสร็จเรียบร้อยโดนแม่วัวต้อนเข้าโคกหมด ยาก ยากไหมไม่ยากหรอกถ้ารู้มันเกิดตรงไหน บางคนไปพะวงไปป้องกันแต่อีนมใหญ่อีขาวอีนั้นไม่ใช่ ป้องกันใจตัวเองนู่นไอ้นั้นเป็นแค่วัตถุกามเฉยๆ ใจเรามันก็เพื่อมนะก็เพื่อมโดยสัญชาตญาณนั่นแหละฮอร์โมนมันก็วิ่ง หัวใจมันก็เต้น สู้ซ่ากระปรี้กระเปร่าไปตามเรื่องของมันอวัยวะน้อยใหญ่มันขึ้นขึ้นของมันธรรมดาของมันไป ไม่ทัน
นี่ไปไปโทษมือถือก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ไม่รู้
ไม่ถือก็เป็นแค่วัตถุกามโทษใจตัวเองนู้น
เออใช่
บางทีสมัยก่อนเวลาพระเวลาเทศโยมมาเต็มวัดอาลปัดตั้งปั๊บเผื่อจะไม่เห็นคนรักเก่าบ้างไม่เห็นคนสวยคนงามแต่ใจมันห้ามเหรอมันก็คิดถึง
อืมอยู่คนเดียวนะ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าปิดตาแล้วมันจะหมดเรื่องแค่ไหนหรอ
แค่กิริยาทางกาย
เออมันกามมันเข้าทางใจ
เออใช่
ไอ้วัตถุกามมันเป็นแค่ ต้นเหตุหนึ่งเฉยๆ แต่ถ้าปิดก็ปิดที่ใจนู่น ถ้าใจเห็นว่านามรูปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสลายไปเป็น แต่เพียงนามรูปก็จบกันแค่นั้นเอง
ถ้าทางทางสู้ทางออกก็อยู่ที่เราทำความรู้สึกตัวแล้วเห็นนี่แหละ แบ่งแบ่งได้ว่าโน่นวัตถุกามแบ่งได้ว่านี้คือกิเลสกามนั่นถึงจะเริ่มได้สู้นะ
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มได้สู้
แต่ขอให้ได้เริ่มนะ
เริ่มให้เริ่มมันถูกก่อนถ้าแยกไม่ออกนี่หมดสิทธิ์
เออต้องได้เริ่ม ถ้าจะเอาก้อนใหญ่ล้มเลยเลยโอ้โหล้ม
รวมไม่ได้
ไม่แต่แต่ตามสลับพระอาจารย์นะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหมายถึงว่า เมื่อโง่มันยากตลอดเมื่อฉลาดภายในหนึ่งนาทีมันจะตัดกามได้เลย
อืม อืม
ถ้ามันรู้เกิดที่ใจ
นั่น
เห็นไหมมันไม่ต้องว่ารู้แล้วตัดยากไม่ใช่
อืม
รู้ห้านาทีหนึ่งนาทีตัดห้านาทีได้เลย จากนั้นมันสติปัญญามันรู้แจ้งแทงตลอดเลย กามเกิดขึ้นจึกปฏิกิริยาร่างกายเกิดขึ้นปั๊บมันรู้เลย ว่านั่นวัตถุกามมันตัดอีขาวอีนมใหญ่ไอ้หล่อตัดออกหมด มันอยู่ที่ใจเรามันดักที่ใจอย่างเดียวเกิดขึ้นปั๊บมันตัดขาดเลย มันรู้เป็นนามรูปทันที
นี่โคตรภูยาน โคตรภูยาน
โคตรภูญาณก็ตัดนิมิตภายนอกออก
ใช่
ตัดวัตถุกามออกให้หมด
ใช่
เหลือแต่เรากระจายนั่นนะเดี๋ยวเป็นเป็นมรรคญาณเลย
อืมเป็นเรื่องขันธ์ห้าเรา ครับ
ส่วนมรรคญาณใครปัญญามากปัญญาน้อยใครใช้เวลามากน้อยก็แล้วแต่
อืม
แต่จากประสบการณ์เนี่ยมันใช้เวลาประมาณสองนาทีในการตัดกาม
ครับ
แต่ช่วงที่มันตัดไม่ได้คือมันโง่มันไม่รู้ว่าตัดตรงไหน พอรู้ปั๊บมันก็ตัดเลยมันก็เห็นสักแต่ว่านามรูปไปเลย โอ้ที่มันตัดยากเพราะมันระดับสัญชาตญาณ มันไม่ผ่านสมองเลยแหละมันผ่านฮอร์โมนฉีดเข้า สันหลังเลย
หัวใจเนี่ย ประสาทกายเนี่ยมันทำงาน
มันทำงานไม่สนใจเราหรอกบางทีมันก็นอนฝันเอา
อืม
มัวแต่ไปตัดที่อื่นกันไม่ได้หรอก ตัดกามมันต้องเห็นจิตเห็นใจ ตัดแต่หนังสือ มันไม่ได้หรอก